รสั้นเรื่อง แม่เลี้ยงใจร้าย อี พี สองนะครับ ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอ้ยไปทำไปทำงานพาร์ทไทม์กันเลยกัน ช่วงนี้ก็ คุณเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะทำงาน โอเค ไปทำงานก่อน ดูแลลูกดีๆด้วยนะ ดูแลโมบายด้วยนะ ดูแลโมเดลด้วยนะ ค่ะ คนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ที่ทำงาน มาทำงานครับ อ๋อ มาช่วยทำอาหารเหรอ อ๋อ เดี๋ยว ทำเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณช่วยฉันทำคุณทำอาหารใช่ไหม ผมแต่งชุดนี้ได้ไหมครับ อ๋อ ได้สิ ยายโมเดลมันไปไหนแล้วเนี่ย ยายโมเดล โมโมเดล โมเดล แม่เลี้ยงครับ คุณแม่ ใครแม่แก ฮะ ฉันไม่ใช่แม่แกซะหน่อย ฉันเดี๋ยวแกโดนตบเลย ฉันจะทิ้งแกให้แกอยู่ในนี้แหละ ก็ได้ค่ะคุณ แม่เลี้ยง คุณป้า ใครเรียกใครเรียกฉันป้าเหรอ เดี๋ยววันเนี้ยแกจะไม่รอด เดี๋ยวแกโดนแน่วันเนี้ย ไปขัดห้องน้ำ ถ้าแกทำผิดนะ ฉันจะให้แก ขัดห้องนะ ไปขัดห้องน้ำไม่สะอาด แป๊บครับ นี่แกทำเลยนะ ก็ได้ค่ะ อีกนาน โอ้โหขัดสะอาด ขัดสะอาดมากเลย เดี๋ยวฉันจะกินข้าวก่อนนะ แกไม่ต้องกิน แป๊บนะครับ กำแพงพวกนี้ผมเสกขึ้นเองนะครับ แม่หนูขอกินข้าวได้ไหม ฉันไม่ให้แกกินหรอก แกเก็บกวาดด้วยละกัน ฉันจะทำ ฉันอะจะไปข้างนอกก่อน ทำความสะอาดด้วยนะ ค่ะ ทำความสะอาดบ้านห้องครัวให้เสร็จด้วยนะ ทำจนมาถึงตรง ตรงนี้ เห็นไหมแกเนี่ย จนถึงกำแพงเนี่ย ค่ะ ทำแต่ข้างหน้าถึงข้างหลังเลย ถ้าไม่เสร็จนะแกโดนแน่วันเนี้ย ก็ได้ค่ะ ฉันไปก่อนนะ ฉันไปซื้อของก่อนนะ ถ้าไม่เสร็จนะเก็บตายแน่วันนี้ ไปกินซูชิดีกว่า หนีลูกไปกิน ซูชิแล้วกัน โอเคไปกินแล้วกันหนีลูกมากินซูชิ มีคนขอใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะพากลับไปดู แป๊บครับ นี่วะ ว้าย ร้านซูชิมันเปิดอย่างเนี้ย ต้องดูเวลาก่อน วะ เอ้ย กินซูชิคนเดียวดีกว่า นั่งไหนดี เชิญเลยครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งฉันนั่งเนี้ยแหละ อร่อยที่สุดเลย เก็บเงินค่ะ นี่ นี่ครับ นี่ค่ะ หนึ่งร้อย ไม่ต้อง ห้าร้อยไม่ต้องทอน ขอบคุณครับ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะ คุณนะ อุ้ย อุ้ย รถตกอีก โอ้ย ขี้เกียจเก็บ ไปดีกว่า แบบนะครับ ทิ้งดีกว่า ฉันนี่มันใช้กลยุทธ์และวิธีเก่งที่สุด เก่งจริงๆเลย กลับบ้านดีกว่าเรา กี่โมงแล้วเนี่ย มันดูเวลาได้ปะเนี่ย ประมาณบ่ายแล้วมั้ง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแหละ กลับดีกว่า รู้สึกมันเบาไปอะทุกคน ผมเพิ่มเสียงแป๊บ โอเค ชนเอ็ก จอดนี่ไหมเนี่ย หนีลูกไปเที่ยว หนีเที่ยวดีกว่า ไปทางนี้แหละ เนี่ยหนีลูก กลับบ้านดีกว่า เอา นี่มันไม่ใช่ไปทางไปบ้านนี่ เนี่ย หนีเที่ยวดีกว่า ถึงโค้งนั่นค่อยเลี้ยวกลับ จะแอบกลับไปดูลูกว่าลูกทำสะอาดไหม มันไม่เสร็จนะ ฉันฆ่า ฉันเนี่ยฉันตีมันแน่ โอเค นี่ ฉันนี่มันใช้ ฉันนี่มันใช้กลยุทธ์เก่งจริงๆเลย และใช้ วิธีก็เก่งด้วย ฉันนี่มันอัจฉริยะ ฉันนี่มัน อัจฉริยะจริงๆเลย หนีลูกเที่ยวนี่ได้สำเร็จ เสร็จไหม ทำสะอาดไปเนี่ย นี่ เสร็จยังเนี่ย ยังเลยค่ะ ฉันไปตั้งนาน แกนี่ แกนี่มันไม่ควรได้ไว้ใจจริงๆเลยนะ แกนี่มัน ไม่เสร็จเหรอ ฮะ แกมันนี่เลย ฉันวันนี้ฉันจะทุบแก วันนี้เอาให้แกเจ็บไปเลย ตีตรงไหนดี ตีที่ไหนดีเนี่ย ไม่มีที่ตีเลย ขัดห้องน้ำเสร็จ เนี่ยวันนี้แกโดน แกโดนแน่ ตีในห้องน้ำเนี่ยแหละ แบบนะครับ แม่ตีหนูทำไมหนูเจ็บหนูเจ็บนานแต่ครั้งที่แล้วนะ แม่ แม่ไม่เลิกตีหนูอีกเหรอ ฉันตีแกวันเนี้ย แกเรียกฉันป้า แกทำความสะอาดไม่เสร็จ ก็หนูทำความสะอาดไม่เป็น หนูยังเด็กอยู่เลย แม่หยุดตีหนู ทำไมฉันจะเลิกไม่ได้ นี่แกโดนแน่ ครับครับ นี่เลยฉันจะเอาแกไปทิ้ง นี่ไง ฉันจะทิ้งแกตรงไหนดีเนี่ย ทิ้งไหน โอ้หายากเลยที่ทิ้งเนี่ย โอเค ลากมันไปทิ้งทิ้งแล้วกันอ๋อติด โอเค ติด โอเค เอาลูก เอามาทิ้งดีกว่า อ๋อ ซ่อนตรงนี้แหละ เนี่ยมันเห็นยาก อ๋อใช่ ซ่อนตรงเนี้ย ให้มันนอนตากแดดไปเลย หนูเจ๊ ฉันจะกระทืบแกก่อน แป๊บครับ นี่แกโดน อุ้ย โหฉันทำไม่ได้ผลเนี่ย โอ้ย นี่ไงแกโดนแล้ววันเนี้ย ฉันแกโดนมาหลายกระทงแล้ว อืมสม สมน้ำหน้า แกนี่มันสมควรโดนแล้วแหละ กลับบ้านดีกว่าวันเนี้ย วันนี้ฉันทำร้ายเด็กไปหลายกระทงแล้ว แล้วก็รอคนรอ สามีฉันกลับปะ ดูทีวีดีกว่า แบบนะครับ วิ่งมาจนเหนื่อยเลยกว่าจะถึงบ้าน คนโมเดลล่ะ ฉันมันไปปล่อยแล้ว คุณทำร้ายลูกผมเหรอ ใช่ ฉันอยากทำร้าย ฉันจะเอาแกไปส่งตำรวจ แกมันนี่เลย ฉันไม่ปล่อยแกไว้หรอกนะ เพราะว่าฉันอะไม่อยากให้แกอะ ทำร้ายลูกฉัน แกนี่มัน เป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจจริงๆเลย ฉันไม่ให้อภัยแก นี่ติดอย่าแจ้งฉันติดคุกเลยนะคะ ฉันไหว้ล่ะ ฉันไม่เอาแกเข้าคุกก็ได้ แต่ฉันน่ะจะเอาแกไปส่งคืนบ้านเก่า เพราะฉันไม่รับแกแล้ว แกทำร้าย คุณอะทำร้ายลูกผม แกนี่มัน เป็นคนเลวจริงๆเลย คนเลวคนชั่วมากเลย ฉันไม่รับแกหรอก เพราะฉันไม่ต้องการคนนิสัยไม่ดี ฉันไม่ต้องการคนแบบนี้หรอก นี่แกกล้าด่าฉันเหรอฮะ คนชั้นต่ำ แกว่าค่ะ แกว่าฉันเหรอ แกว่าฉันเป็นคนชั้นต่ำเหรอ แกลงมานี่เลย เนี่ย ฉันจะขังแกให้อยู่บ้านเนี้ยแหละ ที่เนี่ย ฉันไม่รับแล้ว ไม่ใช่อีก ไง อยู่ที่นี่ไปเลย ฉันไม่ต้อนรับแกแล้ว แบบนะครับ คราวนี้ก็กลับบ้าน ฉันรู้นะว่ามันเอาลูกไปทิ้งไว้ไหน โอเค บ้านก็ไกลเหมือนกันแล้วเนี่ย ไม่น่าซื้อบ้านไกล ฉันไม่เอามันเข้าคุก แต่ฉันเอามันไปส่งบ้านเก่า ทุกคนว่าควรลงโทษแบบไหนดี แม่เลี้ยงใจร้ายแบบเนี้ย ฉันรู้นะว่าเอาลูกมาซ่อนไว้ตรงแถวเนี้ยแหละ ต้นไม้ไหนนะ อ๋อ นั่นไง นั่นลูกเรานี่นะ แบบครับ มาเร็วลูกโมเดล กลับเถอะ กลับบ้านเราเถอะลูก แม่เลี้ยงใจร้าย แล้วแม่เลี้ยงใจร้าย เอาไปทิ้งยังคะ อ๋อ เอาไปทิ้งแล้วจ้ะลูก ลูกอย่าลอยสิ มากลับ กลับเถอะลูก เราอยู่ด้วยกันสองคนแล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะ ค่ะ อ่ะ งั้นละครสำหรับวันนี้ทางช่อง Hunter Potter Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนแล้วเจอกันวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่านนะครับ อ่ะ บ๊ายบายครับ แบตใกล้หมดแล้วครับ